ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมิตรรัก FC นะฮะผู้ติดตามใน ช่อง YouTube บ่าวทิดช้าง channel นะฮะ อีกแล้วก็ท่านนะขออนุญาตบอกภาษาอีสานเนาะขอ อีกแล้วก็ท่านสำหรับมื้อนี้ฮะ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ วันที่ 22 มกราคม 2567 อีกแล้วก็ท่านฮะวันนี้มาชมทุ่งนะฮะ ทุ่ง หลัง บ้านไผ่หรือว่า ฝั่งทิศตะวันออกของเรือนจำอำเภอรัตนบุรีนะฮะเรามาดูทุ่งนาปรังนะฮะที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะฮะ บางพื้นที่ก็มีทั้งน้ำซับนะฮะบางพื้นที่ก็มีทั้งน้ำ จากชลประทานอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว ไหลมาบรรจบลงในคูคลอง นะฮะ ก็ทำให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะฮะทำไปเป็นแหล่งที่ชาวบ้านเขาเพาะปลูกข้าวนาปรังนะฮะ ก็จะมีนกนะฮะ นกจำนวนมากฮะหากินนะฮะหากิน นกปากห่านเต็มไปหมดนะฮะดูนะสุดลูกหูลูกตานะฮะมันปากห่านนะฮะเขาจะมาหากินพวกหอยปูปลากุ้งนะฮะ ก็จะมีเถียงน้อยคอยนางของชาวไร่ชาวนาเขามา ลุก มาถอนนะฮะถอนต้นหญ้านะฮะดูวัชพืชออกจากไร่นา นาปรังเขานะฮะเราไปดูฮะไปเดินชมนะฮะเดินชม ดูนะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ฮะ คิดถึงสมัยเป็นเด็กฮะเอาเบ็ดมาใส่มันมีปลานะฮะ เพราะที่นี้ปลาเยอะเนี่ยนี่เขาเพิ่งสระปลามันมาเนี่ยนะฮะสระปลามันมา สระบ่อเดียวนะฮะเชื่อไหมฮะได้ประมาณ200 กิโล นะฮะเชื่อไม่เชื่อ นะฮะปลาสลิดมากที่สุดนะฮะ สระตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะฮะจับตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เสร็จนะฮะตัวนี้กำลังทำปลากันอยู่ฮะ ได้ปลาประมาณเกือบ200 โลฮะจุบ่อเดียวเนี่ยนะฮะทั้งปลาช่อนทั้งปลาดุกทั้งปลาสลิด ปลาสลิดมากที่สุดนะฮะหลังจากนั้นก็พรุ่งนี้เขาจะลงตรงนั้นนะฮะบ่อนั้นนะฮะ ยาวถึงนู่นนะฮะ คาดว่าไม่ต่ำกว่า500 โล เพราะทุกปีเขาได้ขนาดนั้นนะฮะปลาสลิดไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ แม่บรมทึมหรอกผมไม่พี่น้องนะเดี๋ยวผมจะขากลับผมจะพาไปชมนะฮะ เขากำลัง ภาษาอีสานก็แวะกำลังแวะ ผ่าท้องปลาสลิดอยู่นะฮะเพื่อเอาไปส่งนะฮะ จุดนี้มันเป็นจุดที่น้ำไม่ขาดสักทีฮะ น้ำไม่ขาดปลาก็อุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่ามันมีบ่อ พอฝนตกมาช่วงฤดูนาปลีก็ปลาเขาก็จะออกไปแพร่พันธุ์นะฮะช่วงนี้ไม่น้ำไปสายสายว่าน้ำบกพอเทียครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับตลอดทั้งปีนะครับ ออกจากนาปีก็ไปนาปังต่อนะฮะ ดูบรรยากาศฮะบรรยากาศแถวนี้เขานาเขาชุ่มชื้นนะฮะชุ่มชื้น เพราะมันที่ต่ำนะฮะที่ต่ำ ฝั่งอำเภอรัตนมันสูงนะฮะทางตัวเมืองมันสูง มันมีป่าเนาะป่าหินล้มนะฮะ ยุคสมัยผมเป็นเด็กนะฮะประมาณ 40-50 ปีที่ผ่านมาตรงนี้นี่เป็นน้ำซ้ำหมดนะฮะ น้ำขาวจันทร์ผ่านนะฮะภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ กากเสียงอาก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 เสียงกาครับพ่อแม่พี่น้องครับดูครับนาปีนาปังมือชาวบ้านก็ทำนาปังกัน สุดลูกหูลูกตานะฮะ สุดลูกหูลูกตานู้นนกป่าหาดบินอาบอาบอยู่นะครับ บรรยากาศโอ้บรรยากาศแบบ Amazing Amazing อีหลีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ นี่สมัยเป็นเด็กหน่อยครับเอาเบ็ดมาเสียบนี่ติดอ่อนโยมๆเลยปลาดุกนี่ติดเนี่ยนะ เหยื่ออีโร่เหยื่อเขียดมาเสียบนี่นะครับ อ่อนโยมโยมแล้วก้งเขาหน่อยนี่ เกี่ยว 3-4 กอเลยครับครับ บรรยากาศ มีป่าด้วยครับ แล้วป่ามันขึ้นมาจากพุ่นแล้วครับ เพราะแต่ผมก็เป็นน้ำเต็มไปหมดเนาะ ป่าในสระมันออกมากลางคืนเขาก็จะบื้นออกมาครับ กระโดดออกมาปลาโดดปลาช่อนอ่ะ บางคนมาใส่เบ็ดยังได้เลยครับ มีป่าเพราะมันมีคลองมันมีบ่อ มีสระมันเท่าเลยนะมันบ่บกพอเทียฮะ ใช่ปลามันออกมาหากินกลางคืนเนาะปลาช่อนตัวโตๆนะ กระโดดข้ามคันนามาเลยนะครับ นี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของ ชาวนาบ้านเราในเขตพื้นที่ตำบลไผ่นะฮะหลังบ้านไผ่แล้วก็ ข้างเรือนจำอำเภอรัตนบุรีอีกแล้วก็ท่านวันนี้ทิดช้างพามาเมืองมาชม ฮะบรรยากาศครับ ทิวทัศน์สวยงามมากครับ บรรยากาศฝั่งนู้นก็เป็นบ้านสี่เหลี่ยมฮะ เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ฮะชาวบ้านก็เอา โมเมนทุ่งเลี้ยงสัตว์แล้วครับหน้าอะไรครับเอางัวควายมาเลี้ยงตามปกติคือบ้านเราเฮาเนี่ยนะครับ ปล่อยที่ปฐมมาเนี่ยนะแต่ของบ้านกันสองงัวสองควายก็นั่งเฝ้าเอานั่นแหละครับ ห่อเขามากินครับคนเนี่ยก็ถือจอกถือเสียมถือกระตามาแหละครับ ขุดหอยขุดปูไปน้ำนะครับ เถียงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราเสียงของออมพุ่น ยายเฒ่าเรา เจ็บหัวหญ้าออกจากหน้าเลยอยู่ครับ จมมุมๆอยู่มั่งนั่นละนั่งเสียงแล้วจมมุมๆ ลูกชายพัฒนาเขามาส่งหม้อนะ ครับ นี่ก็คือบรรยากาศ พูนขาวจันพานบ่แม่นหยังบ่แม่นคนมาถอดหนบ่แม่นเขามารับจ้างลก หญ้าออกจากหน้าเด้อครับเด้อมันนก กระย่างอ่ะไอ้นกเอียงก็ นกปากห่านนะฮะนกปากห่านเป็นนกที่อนุรักษ์ ท่านใด มีเบาะแส มีกลุ่มคนร้ายเรียกว่ากลุ่มที่ชอบอาหารแปลกๆพิสดารนะฮะมาดักยิงมายิงมันนะฮะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนบุรี 044599228 ได้เลยนะฮะเจ้าหน้าที่จะมาทันควันนะฮะเพราะว่าเป็น นกอนุรักษ์นะฮะ เดี๋ยวผมจะย่างไปครับ ผมว่าอยากนะผมอยากได้หมาเนี่ยนะครับ แถวนี้มันรู้สึกว่ามันจะมี คนเอาหมามาเลี้ยงเยอะฮะหมาอะไรนะหมาไอ้ หมาพี่บูฮะพี่บู ฮะ ปลาเขา ลำเนาไผ่ สวยงามมากฮะ บรรยากาศ นั่นนี่ก็ประมาณเกือบ2 ไร่ 3 ไร่ตีไปเลยประมาณ3 ไร่ ถ้าผลิตข้าวออกมาเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะได้เยอะส่วนมากเขาจะใช้ข้าว ปทุม นะฮะ แล้วก็ข้าวมะลิ105ชาวบ้านเขาจะใช้กันนะฮะ ข้าวปทุมเนี่ยมันจะได้เยอะนะได้เยอะ ครับนี่คือ สวยงามสวยงามฮะ
อยู่หนอง ข้าวจิต บักหอยบักหอย ย่างนั่งอีกวันนี้
ครับโอ้โหบรรยากาศยายแกกำลัง ถอนคนหญ้าสามเขาครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศครับท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาเนาะ ในเขตพื้นที่รัตนบุรีหลังตำบลไผ่ครับก็ ทิดช้าง บ่าวทิดช้าง channel พาท่านมาชมนะฮะมาทัวร์มาทอมาชม <laughs> มายางส้มครับ ในพื้นที่ทำนาปรังนะฮะ ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะฮะและก็มากที่สุดนะฮะ ในเขตพื้นที่อำเภอรัตนบุรีก็คือ จุดนี้นะฮะจุดนี้หลัง บ้านไผ่นี่แหละฮะในเขตตำบลไผ่นี่แหละ เป็นทุ่งที่ทำนาปรังมากที่สุดนะฮะ สวยงามมากๆฮะสุดหูลูกตาเลยครับนี่บรรยากาศฮะ เมื่อกี้ก็ไปนั่งสอบถามกับ บ้านเถียงหลังนั้นนะครับว่า บางคืนปลามัน ปลาคอใหญ่ฮะปลาขอปลาดุกมันออกมาจากนู่นเลยฮะ มันอยู่ในทุ่งนานะเขาใส่เบ็ดเขาติดนะ ได้หลายตัวเหมือนกันครับว่างั้นนะฮะปลามันขึ้นมาหากินอยู่ใน งานนาปรังเนี่ยนะฮะ เพราะว่า บ่อของยายมันก็มีบ่อนะบ่อปลานะมันก็ออกมานะ ปลาตัวตัวมันกระโดดขึ้นมานะฮะออกมาหากินตามพื้นที่นาปรังกลางคืนเนี่ยนะฮะ พอดีเขาก็ ใส่เบ็ดเขาก็ได้เหมือนกันนะเขาว่างั้นนะ นี่ก็คือบรรยากาศอุดมสมบูรณ์ ของพื้นที่นาปรัง ในเขตพื้นที่อำเภอรัตนบุรีของเราบ่าวทิดช้าง channel พามาชมพามาเบิ่ง อีกแล้วครับท่านนะขอบคุณมากฮะที่ติดตามชมเนาะ